สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอัน การอัปเดตรถไถน้อยนั่งขับเด้อค่ะเด้อต่อจากคลิปตอนที่เฮาอัดไว้ช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ช่างเพิ่นก็ว่างแล้วเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดต่อ นี่ค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอัน ระบบเกียร์ค่ะ ระบบเกียร์เดี๋ยวย่างไปหาช่างกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ มื้อนี้ช่างสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งเนาะจ้า
โอ้มื้อนี้สิมาอัปเดตระบบเกียร์ให้เบิ่ง อันนี้ก็ ไว้แต่ใส่อันเวลายกฝาน ฝานหน้าฝานหลังยกฝานขึ้นฝานลงตัวนี้ พอเฮ็ดเสร็จมันก็สิออกมานี่ แต่ตัวนี้ท่านได้เฮ็ดไว้คร่าวๆก่อน
อันนี้คือระบบเกียร์
เกียร์มันอยู่นี่ครับระบบเกียร์อันนี้ไว้แต่ใส่เวลา ประคองไว้มันหนักได้หมองนี่มันต้องเฮ็ดเหล็กหนาๆหน่อยดีๆหน่อย เดี๋ยวเฮ็ด ระบบเกียร์เบิ่งอันนี้ก็เขาสิขึ้นแม่แรง เพื่อให้ล้อมันลอยมันสิได้รู้ นั่นบ่ ให้ล้อมันลอย คือหมุนยาก แต่แล้วแต่ถนัดแต่ว่า
ถ่ายเบิ่งใกล้ๆกันจ้ะ
ล้อลอยขยับ ล้อมันลอย ลอยแล้วเนาะ
ลอยแล้ว
นี่ครับ มานี่นะครับเฮ็ดง่ายๆบ่ต้องไปซับซ้อน บ่ต้องไปซับซ้อนนี่ ง่าย นี่เกียร์ได้นี่ นี่รู้สึกจะเป็นเกียร์เดินหน้าดิ เอาหมุนนี่ก็อ๋อนี่เกียร์ถอย นี่เขาเบิ้งเขาหมุนล้อมันสิลอย มันสิรู้จักว่าเกียร์ใดเกียร์ถอย
เกียร์ถอยล้อถอยหลัง
เออ มานี่ว่าง ว่างเห็นปะว่าง
ว่างล้อก็คือ
ว่างแล้ว
ล้อบ่หมุน
มานี่รู้สึกสิเป็น
เกียร์หน้า
เดินหน้าเกียร์สอง
เดินหน้าเกียร์สอง เบิ่งนะจ้ะล้อ
นี่ก็ว่าง ว่างแล้วเอามาอีกเป็น เกียร์หนึ่งนี่ครับเกียร์หนึ่ง มาเบิ่งเฟืองมัน มาเบิ่งเฟืองมัน เห็นบ่เขา ต้องหมุนไล่นี่ เอาขึ้นมา ขึ้นมา ว่างแล้ว ว่างหรือว่าเกาะเลย เกียร์สอง นี่ว่าง ลงมา เป็นเกียร์ถอย แล้วก็ง่าย เราก็ใส่เบาะลองเบิ่ง
อืม
คือว่าสิว่างอยู่ โดนเป็นจังได ว่างเด้อมือกล่อง ใส่เบาะลองเบิ่งแล้วก็สิตั้ง น็อตนับน็อต นะ ใส่เบาะล่องนี่ใส่เบาะ โอ้มีน้ำมัน ครับใส่เบาะ อันนี้เอาโชคมาใส่นี่ คือว่ามันเด้งเลยเด้ย่ำมันนั่น มันสิเด้ง เวลานั่งมันสิเด้ง ครับ เบาะใส่เบาะลองมึงโดนเป็นเด้ง ใส่เบาะ เบาะก็สิยกมาได้ข้างหน้า ใส่เบาะ
อืม
ใส่น็อตมันขัน มันก็จะมียางร่อง ยางร่องแล้วนี่ นี่ก็ ร่องไว้พอดีพอดีกับพ่อนั่งนี่แหละ ประมาณนี้ วันนี้ก็สิเฮ็ดระบบ ซอยเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อยู่นี่ นะครับ
ค่ะ คลิปนี้ก็ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าช่างเพิ่นสิพาเฮ็ดอีหยังแล้วเฮาสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามและรับชมจ้า สวัสดีค่ะ